ตอนนี้ทางคณะกรรมการ
มาแม่กับมาบ่อยนะ
สบายดีมาลิ้นเป็นบรรยากาศได้ครับ
ทักทายสบายดี FC มันสุขุทุกคนเลยเด้อสบายดีย่ำเทียงเทียงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็12 โมงก็ได้ทุกคนเลย มื้อนี้ก็สาวสีสีผ้าผีพาน้องไปเบิ่งงานบุญทรงเฮอทินเผาไทยพี่น้องเอ้ย บ้านบุญทรงเฮอ ผู้ไทยมันจะคึกคืนซ้ำเลิศเนาะพี่น้องเนาะ แต่ลูกเต้าข้าวสารก็ไปเมื่อแล้วละพี่น้องเอ้ยยังแต่สาวสีนี่ละ อยู่เลงโง่เลงค่ายพี่น้องเอ้ยหากเอาค่ายโฮมแล้ว เอาไข่โฮมแล้วกะสาวสีกะสียางไปบัดนี้นะ ยางไปกับแม่สาวปานี่แล้วก็ ชุดล้อเพิ่น <laughs> ชุดล้อเพิ่น <laughs> โหแล้วไฟนี่ ชุดล้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยชุดล้อแม่สาวปานี่แล้วก็คอยสามคนนะ ชุมคอยกับสียางลงไปทาไหล กระโทงมือนางพุละพี่ละพี่น้องเอ้ยเขาทรงเฮ้อนะ ที่บ่อนไปไหลกระทงพุละ ป้าพี่น้องบ่ลายใส่ข้อย่างเฮาไปเลยได้ โทรเฮานี่บ่ไปล่าลางหมู่มื้อนี้นั่น
โอ้ <laughs> กะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
<laughs> นี่แหละพี่น้องลูกหายเจ้าหน้าไปตามทางหมู่เฮามื้อนี้
มีเพื่อไปเอา
แสดงว่าไปล่าลางหมู่พี่น้องไอ้คนโหยและตามทอดตามทางก็มีค่อยมีคนนะ เข้าไปโฮมอยู่งานบุญชวงเฮอพุ่นละพี่น้องเอ้ย ฮอดทางเฮาบุญชวงเฮอแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อขายอยู่เนาะก็รอมานี่นะ
โอ้ยมันลงเท่นี่ได้มันทางห้อม
เออว่องยันใช่มาลีบคอน
เอาบ่มาฮะ
มีน
ตกลงย่าแล้ว เพราะว่ามันทางมาไม่ได้มันบึงนี่นะ
อาลีล่ะทางเนี้ยเนาะนะคน นี่ก็หลายแท้คนนะพี่น้อง สี่บ้านพี่น้องบ้านนายอนจอมหาด บ้านบึง บ้านเว้งใจ
ฮอดแคบมัน
ท่านเฮากลางคืนบ่ บ้านบึง บ้านบึงกันแม่บ้านบึงกันแม่ บ้านบึงบึงบึงมานะบึงมานะบึงมานะบึงมา บึงมา บ้านเวงชนะไปแล้วพี่น้องเอ้ย เย้ เลาะงานบุญจงเฮ้อพี่น้องเอ้ย เอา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  ลองท่านลองท่าน
เฮ้ยเอาว่าเขาหลอก
ลองท่าน
เอาเฮ้ย
เพลงเบิกอะไร
เพลงบ่ เฮ้ย คนป่าคนป่า คนป่าละมาเด้อ
เอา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  จ้า
บ้านเลิกกับบ้านหาเห็ด นอนตึก
บ้านเลิกกับบ้านไปหาเห็ดนอนมีตึกบ้า จ้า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  บ้านเวงชูบ้า แล้วจอมหาดชูว่าจอมหาด จอมหาดนี่มีห่างเชง มันตกเด้อ ขึ้นละบ้ารอบนี้นะพี่น้องเอ้ยบ้านจอมหาดคบกับบ้านเว้งไส้ ถ้าบ้านเว้งถ้าบ้านเลิศชนะกับสาวสี่ก็มีเสียใจพี่น้องเอ้ย ถ้าบ้านเลิศชนะก็คือว่า ยินดีนำพี่น้องเอ้ย บ้านเลิกก็ ยินดีนำทุกวัน
คือว่าปีแล้วที่ตุกกระถ่าย
บ้านแดงมาแล้ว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  บ้านแดงไปแล้วบ้านแดงไปแล้วบ้านแดงไปแล้ว จะมาตามจะมาตาม มันเด้งชนะอีกแล้วพี่น้องมันจะพันตาม สิไป ปะนานพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะเอาสิไปท่าอยู่ฟ้านั้นพี่น้อง เป็นวิว เป็นวิวพี่น้อง มาแต่ป่าบ่อยนะ เอาปลามาลาบกินชงเฮ้ยนี่นะ จากโลนี่นะ
บ่ลาบฮอตโลบ่ได้
เด้อ
หอยนี่
ปลาตัวปลาเช่บ่อยนะ
ปลาเช่ล่ะ
ปลาล้านกับพี่น้องเอ้ย
ปลาหอยเท่าเลยนะ
พัน
หอยเลย10,000
ตัวนี้ใหญ่จักตัวนี่
ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว
ตัวเดียว10,000
ก็แหละ
ปลาตัว
แม่น้องจิ๊บดำ
นี่พี่น้องตอนนี้ค่อยกามาฮอดฝั่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย นี่บรรยากาศฝั่งนี้กาคือว่างดงามอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮา ท้าเบิ้งท้าส้มว่า ส่งล่ำ สีลงมาบ้านเลิกกับคบกับบ้านเลิกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวท้ารุ่นพี่น้องบ้านเลิกจะชนะเนาะ คือมียันตกนี่ แล้วพี่น้องเอ้ย หน้าย้อน เอาหน้าย้อนข้าไปกินแล้วพี่น้องหน้าย้อนข้าไปกินแล้ว ว้าว หน้าย้อนข้าไปกินแล้ว อันนี้เขาก็ มาลบบังหารค่าพี่น้องมีเพื่อเป็นตะกินได้เนาะ บงลามบางทะเลบงลามนะ มาหาบางชิบ มาหาบางชิบได้ไหม บางแย่บางเงาละชิบบ่ ห้าบ่นั่นห้าบ่ห้าบ่ เอารถเอารถ เอารถตีบัง5,000นะตี เอาสองบังเด้อ เขาจะสอนเป็นคนเลอะพี่น้อง สองบัง10,000
มันบ้านป้าไหน
ข้าวพี่เลอ ข้าวข้าว
แม่ก่อนเด้อ ตามผมมา
ข้าวไหม้บ่ข้าวไหม้บ่ ข้าวไหม้ ชิมรู้จะสอน
เอาเลยสิ
หอมบ่แซ่บบ่ แคนกันแล้วลงน้ำมือเท่านั้นแล้ว
เราก็ส่งตัวแทนนักกีฬาที่ไปเพื่อเคยต้องโซ่เดินทางมาจากปตทแก้ว
ซื้อบังลามกับลูกซีนนะ แค่ไปจอน
แซ่บนะ เห็นหมูค่ะ เห็นระบบก่อนนะ
เห็นแล้ว เดี๋ยวพวกเราต่อพี่น้อง เยอะข้าวเชฟเชฟไปเชฟมาเยอะกินข้าวนะทุกคน
เจเออมีเจ
หน้างานพบกับ
พบกับ
เบิ้งกัน บ้านเบิ้งปะดาโย หน้าย้อนชนะแล้ว หน้าย้อนพี่น้องเอ้ยนี่นะ ไปก้อนบ้านบึง แต่หน้าย้อนชนะ แม่กับมาบ่อยนะ
มาละ
มาแต่เฮิงละ
มาตั้งแต่12 โมง
ข้าวเดียวละค่อยกับมา2 โมง อย่าเมื่อแล้วบ่
ตาหอบสิ่ง จะเริ่มหนาวจะเริ่มแดด
ประเพณีบ้านค่อยก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่ปอนเฮาเสงกองพี่น้องเอ้ย มาแต่โดนมาแต่เช้าคน เม็ดจังล่างเม็ดจังล่างละ ฮะ เม็ดจังล่างละ โอ้ยหมดหลายละ เพราะหน้าแดงก็ได้จ้า
บ้านเลิกก็บ้านเลิก บ้านเวง
บ้านเวงเล่นเวงละเล่นไปเวงเลย
นี่เราบ้านอื่นนะจ๊ะ
มีเห็นอดชนพี่น้อง
ว่าพี่เห็นจะไม่ได้
เฮ้ยจมพบกันได้ไปเลย เอาชัดหนึ่งเอาชัดหนึ่งชัดหนึ่ง
มาแต่บ้านเราจ้ะ โอ้แต่
เจ้าพาดเจ้าพาดเจ้าพาดพี่น้อง
ทุกคนเด้อติดตามช่องยูทูบค่อยแน่ช่องนะเด้อช่องดีเจสวย888โอ้ย ซื้ออันนี้สาวงาม ไปก็เด้อ
บ้านเวง
มันคือมือ
เขามีไพ่เลยนะเขากายชนะเขามีไพ่เลยนะ โอ้บ่มอยมันนะป้อนกับมาบ่
ไปดีมาลิ้นเป็นบรรยากาศได้เข้าป่า
เออย่านว่าขึ้นป้าได้
บ่ได้ขึ้น พักได้หลายมื้อแล้ว ขึ้นเนี่ยเลยคนบ้งแล้วนะ
อย่าเป็นลิงแล้ว เออ เออ มาใจ พ่อเพชรเพิ่นก็มา ป้ามากมายหลายตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นำความพบนะทีมงานเฮา หลายขนาดเต็มอยู่เซ่พี่ได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ทีมงานสายป่า
ทีมงานสายป้า โอ้สาวงาม สาวนี้ไปกับมาสาวแป้งสาวท่อ สาวหนุ่มบ้านเมงไส้เจอกับหน้าย้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวหนุ่ม เอ้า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 หน้าย้อนมาแล้วหน้าย้อนมาแล้วหน้าย้อนมาแล้ว เอ้าเอ้าเอ้าหน้าย้อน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 เอ้า บ้านหน้าย้อนชนะพี่น้องเอ้ยบ้านเมงไส้ ถือว่าแพ้
สีผ้าชมขึ้นเลยเด้อ ขอเสียงตบมือเด้อเนาะสาวนุ่มบ้านเวียงไส้พบกับ นายอนสอง
ยอมหาดบ้านเมงชัยมาแล้วพี่น้อง นี่ บ้านเมงไปแล้วบ้านเมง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 ซิ่งไปกินแล้วจอมหาดตามพี่น้อง นี่ไปแล้วพี่น้อง
การนำมาจำหาดการนำมามีผู้หนึ่งชนะมีผู้หนึ่งแพ้ โอ้โหจะเป็นเราไหนเนาะ เอาเขาเชิญชวนกันไปเนาะ
ชูชู มีพี่เรากินเอาอันนะ ทงเท่าเลิกกระปุยนะ
ทง 5,000
โอ้ชักโต
มีน้ำจิ้มพร้อม
ที่โต 5,000โอ้พอกินได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ห้อนก็กินลูกไม้มาพี่ยังลูกไม้อยู่เนาะ
ชีวิตประจำวัน ที่โตกลานมันแย่ลูก ร้านนี่ก็มาขาย
เฮากินข้าวแล้วแล้วก็เฮามาเบิ่ง เขาแข้งเฮ้ยคือเก้าพี่น้องเอ้ยบึงพะเนาะมาก้อนแล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่ เมียนซนเลย จอมฮัดมีเฮเลยจอมฮัดมีเฮเลย ไปเฮอยู่เจ้าจอมฮัดนะ เฮ้อล้มบ่ <laughs> บ้านบึงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยงานแข่งเฮอก็ยังมีจบได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกแห้งๆตอนนี้กะ
โอ้ยช้ำจะเบิ่งหมู่อันนั้นนี่กะเนี่ย
<laughs> มีแข้งจะมานี่ติ
เนาะ พวกจะชนะก็ชนะพวกชนะก็อย่านะ
ลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเด้งพบกับ หน้าย้อนบ่ บ้านเด้งชนะ บ้านเด้งชนะ
ที่หนึ่งกับที่สองมันย้อนตกที่นี่เราเป็นที่สาม
มองชุดก่อนอันทีมยิงนะท่านที่สองมันที่หนึ่ง ทีมชายที่สาม
แล้ว
ทีมรางวัลที่หนึ่งเนาะยืนประกบกันกับพี่มันบอก อาจจะเกย มาพี่ก้อนนี่ ยันผิดพลาดพอจะเลิกกันเนาะ หนึ่ง ก็สนะท่าน
บ้านเด้งเดี๋ยวมาเลย
เวียงไส้หนึ่งนายอน
สิพายกันเนาะ
จำหาดทีมยิงเนาะ
ยืนกับแมวจะต้อง
ตั้งนาตั้งนาโอ้เป็นหยัง ว่ามาคำสิพายก็ได้
เบา จำนายเอ้ย เวียงไส้หนึ่งขอเสียขอยกลงยกมือไปเด้อเวียงไส้หนึ่งเนาะทีมยิงเนาะ โอเคมาแล้ว นายอน ทีมยิง
นี่
ในบ้านนั่นเองวะ
ในบ้านสิพาย
ยิงกันนี่
บึงกันเนาะทีมยิง
นี่
โอเคมาแล้วนะจอมห้าทีมยิง มาแล้วนะก็เสนอ
คือนุ่ง
ที่สามเนาะจอมห้า
รางวัลที่สามป่ะนี่
รางวัลที่สามทีมยิงเนาะ
ทีมยิงบัตรจอมหาดเนาะ ได้รับรางวัลที่สาม ที่สี่บ่
ที่สี่เนาะ จอมห้าที่สี่ทีมยิงเนาะ
ทีมยิงบ้านจอมหาด
ให้เกียรติมอบโดยท่าน จูมเนาะผู้ปัจจัยนี่ มาทีมยิงเนาะ วันจอมหาดนี่ เพื่อนนี่เนาะ
ตบมือนะตบมือนะพี่น้อง
เกียรติเลยจุดเด้อจังหวัดนี่ จุดเด้อมาเลยนี่ที่สาม
วันที่สาม
รางวัลที่สามพี่น้องเอ้ย จอมฮัดที่สองเอ้ย
เอาเลย ที่สองเนาะบรรณยอนให้เกียรติมอบ
ที่สี่คือบ้านจำหาดพี่น้อง
หัวหน้าสหพันธ์มีบ้าน
ที่สามบ้านบึงพนอง
น้องสาวรุ่นนี้เนาะ มอบให้ทั้งเงินบรรณยอนที่สองนี่คุณยิ่งเนาะ รางวัลที่
ผู้ชายก็อยู่นี่พ่อบ้านก็อยู่นี่ อยู่นำกัน
เวียนไส้ที่หนึ่งมาเลยเนาะ เกียรติทานกองชีลมชนะเนาะห้องเลขาทางบ้านนะบ้านเวียงไส้
รับรอบ
ฮะ รางวัลที่หนึ่งผู้ยิ่งเนาะ ท่านกองชีลมชนะ นี่
มอบของขวัญ
รางวัลชนะเลิศ ผู้ยิ่งขอเสียงตะโกนให้พี่น้องเลย
บ้านเวียงไส้
วันนี้ฝ่ายชายเด้อวันนี้
บ้านเวียงไส้
ฝ่ายชายเนาะ รางวัล
บ้านเวียงไส้ทีมยิงในที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ที่เจ้านม บ้านเวียงไส้เนาะ
เจ้า
นั่นบ่
ไม่ละ
ตั้งหน้าสนุมบ้านเวียงไส้ อาจจะเส้นเนาะ ทุกคนจะมาได้เลย นอนหน้านอนนอนในนอนเนอสักแล้วผ่านดีสุดเนาะ
โอ้ยเวิร์ดมอย
คือมาจับมือ รางวัลที่สอง
ที่สองเว้งไส้สองขอเสียงให้เว้งไส้สองเว้งไส้สองนะให้เกียรติมอบรางวัล
ที่สองได้ โอ้ตะพานเพิ่นซื้อป่าว่าตะพาน
บรรยากาศกะ พดพื้นเนาะอันนี้ก็ขอขอบขอบใจ
ถือโตตะเลอะนะ
นำมา
ตัวสิพัน
ทีมงานเนาะ ส่งเอาแต่ละบ้านขอขอบขอบใจนำมาทั้ง
มาแข่งเออได้อันกินบ่พร้อม ซื้อป่าบ่พร้อมมาแข่งเออได้อันกินบ่พร้อม
เลขาในบ้าน พร้อมคณะ
ป้าก็ได้กินเออก็ได้
ที่มาร่วมงานนี้
สุดยอด
แต่ว่าเนาะ
โดย
งานเฮาเนาะกะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้จำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบคุณที่ตามรับชมตลอดมาเด้อทุกคน